ไอ้น้อง
เดี๋ยวบุญ บุญบุญ รู้เรื่องขอบคุณจ้า
ทำไมเที่ยงเลย ทำไมเที่ยงเหนื่อยหรือไม่ จังเหนื่อยไหม
เก่ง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 
เก่งมากลูกเก่งมาก
ตัวเล็กนิดเดียวนะเด็กไม่กลัว
เก่งมาก
ยังเล็กอยู่เลย นี่ถ้าว่าเย้ยไม่รู้นั่นไม้ไม่รู้หลายไม้ เพราะว่ามันเป็นช้างพลายนะ
เอามึงต้องปอกเปลือกกันเลยเดี๋ยวเลยไม่ต้องปอกเปลือก
ตัวกี่บาทพี่
เป็นเองเลย
แต่ถ้าว่าปอกเปลือกปอกไฟนะพี่ว่า
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย
อะไรนะลูก อะไรนะ
วัยรุ่นวัยรุ่นดี
นี่แหละนะ
โอ้
ตัวนี้
นี่เพลงว่าฟอร์จูเนอร์แล้วนะ
แต่ก็เบนซ์หลัง แล้วปกติมันกินอ้อย
ใส่กับช้างแบบไม่น่ากลัวเลยตัวนี้
กินอ้อยกินกล้วย
ยืนใกล้ๆพี่เอ็มมัน
ทางมะพร้าวกินทางปาล์ม
เอา
ยากนะลูกช้างน่ารักตาย
ทางปาล์มที่มันเล็ก
หรืออย่าโยนนะมามันยังเป็นเรื่องนี้
กินข้าวเปลือกเลย
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นก็ไปเที่ยว
ช้างนี่โลเหลืองโลเหลืองพ่อกับคุณนะเนี่ย หนองว่าคนนิดนึง
แค่เขาพูดไม่ได้เลยครับ
ใช่ใช่
เหมือน
เหมือนคนนะเนี่ย
ครับผมเหมือนกันกับคนเลยครับ
เหมือนกับคนเลย
มันไม่ตั้งยาก
เหมือนคนเลยแหละช้าง
ครับ แค่พูดไม่ได้
อืม
แบ่งกันมั่งนะแบ่งอันนี้เขาบอกว่าตัว เขามา
ตอนเอาจากแม่ ตอนแยก ไม่ฝึกให้เขาได้รู้จักอันนี้ด้วย ให้เขาได้รู้
อืม
ใช่ครับ
นี่อยู่ที่ไหน
สุรินทร์ครับ
หลานโนบาล
มาประมาณได้ครึ่งเดือน
นี่หลานโนบาลนี่ตัวนี้
อืม
หลานห้าง
ใจเย็นนะ
อืมตัวใหญ่ไล่หลานนะลูกตัวใหญ่
เอามามามา
จะกลัวทำไม ใช่พี่เอ็มจะกลัวทำไม เอา
อืม
ถ้าสวยๆก็2 ล้าน 3 ล้าน
เอาน้ำ
มันไม่สวยนั้นมามัน
ไม่แพงครับถ้าลักษณะสวยนี่ก็แพง
เอาน้ำมากินดิเอา
แล้วเนี่ยคืออะไรมันต่าง
เออ
ไปต่างปากก็ได้
เออนั่นแหละที่
อ๋ออยู่นะ
น้ำน้ำน้ำโอ้ ขอบคุณครับสวัสดีครับด้วย
ช่างเย็บตีนเป็น
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ครับ วันนี้ก็แต่งชุดหล่อออกมาเดินกินหญ้าเหมือนเดิมนะครับ มาเด้อเบสเอ้ย มาเร็วมาเร็ว
ดีคะ ช้างถูกได้ไหมอ่ะ มันไม่ทำได้ยังไง ไม่ทำถูกอ่ะโอ้มาเร็วเอา พี่ ไม่หันถูก นอน มาเร็ว เดี๋ยวมันเชื่ออะไรอะพี่
น้องภูเบศครับ
เชื่ออะไรนะ
น้องภูเบศ
ภูเบศ
ใช่
ภูเบศ
จับได้ครับ
สู้แกสู้ได้ปะสู้ได้จิภูเบศ เฮ้ยน่ารัก เพศผู้หรือเมีย
ตัวผู้ครับ
นอนนี่ นอน อยากสู้ มาเลยโอ้ดูมาเดี๋ยวพี่อุ้ม
จับได้จับเลย
นอน
ไม่เป็นไร
เดินไปเลย เจี๊ยชื่อ ว่าเจ้าเต้นหัวเลย ไอโอเล่นแล้วเนาะกูตายเลย แล้วพี่กวานกูก็บอกหัวดุได้ เด็กล้อมือล้อมือ ล้อมือ แมวหน้า
จับเลยไม่เป็นไร
โอ้มา
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเข้าไปจับเลย
เอ้ยมาผีเขาก็บอกกูจับกูไม่คิดถูกอ่ะ น้อง น้อง
น้องไม่เป็นไร เข้าไปจับเลย
น้อง ล้อมือไปได้ ดีมัน
ไปเลยสุดกระขาด ถอย
อุ้ย ไอ้ซ่ามันฟัง เนาะ ทุกทีได้ไหม มันสั่งอะไรได้มั้งอะ
สั่งได้ครับ
อ๋อ อยู่มากี่ปีอะว่าตัวเต่านี้
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ครับ วันนี้เด็กน้อยเรา นอนเล่นดินทรายนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ฝนกำลังจะตกครับ